สวัสดียามกลางคืนฮะ รถธรรมดา 211 กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหินครับ โหจากอะไรฮะวันนี้ GA เหรอ
ด่วนด่วนทหารด่วน
เอาของไปให้หมดนะครับ GA ฮะ หมายเลขอะไรฮะวันนี้ 4560 คันสุดท้ายของรุ่น
โปรดทราบ
GA 4560 นะครับ คันสุดท้ายของรุ่น GA
โปรดลงตามสิ่งของสัมภาระของท่านตามลงจาก
มีคนงานนะครับที่มาจากรถบำรุงทางเมื่อเช้า
เป็นรถธรรมดาที่ 211จากบริษัทสนีกรุงเทพไปรษณีย์สะพานหิน
ขึ้นไปลงที่ตะพานหินนะครับ
เป็นโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาเตรียมตัวสัมภาระของท่านตามที่รถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ออกสู่ชุมแสงได้แล้วเวลาส่งผู้โดยสารสถานีบางจาก บางหน้าขอไข่
วันนี้ GA 4560 นะครับ ซึ่งเป็นคันสุดท้ายของรุ่น GA นะครับ มาทำ211 นะครับ ตั้งแต่มีคีดไวเข้ามาเนี่ยนะครับ หัวจักรเก่าๆก็ว่างงานกันเยอะมากเลย ว่าจะเป็น GA GK Alstom Hitachi นะครับ ไปสวยงามฮะ211